เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์ให้
ไอไอชุดนั้นน่ะไอชุดเล็กน่ะ มันหายไปตัวหนึ่งน่าจะหายไปสองสามวันที่แล้วนะ
อ้าว
ไม่รู้หมาตัวไหนจัดการตอนนี้ตลาดหลักอ่ะคือคือผมไม่ได้มองตลาดในในในหมู่บ้านเราแล้วตอนแรกผมก็กะอยากขายในหมู่บ้านเราละ
ครับ
พอดีเราไปเสนออย่างอย่างตามร้านค้าเนี่ย เราไปเสนออย่างอย่างร้านนะของของชำในหมู่บ้านน่ะเขาบอกว่าเขาขายไม่ได้
อ๋อ ครับ อ๋อ
เราเราเราก็ไปเปลี่ยนทัศนวิสัยเขาไม่ได้เนาะ
ครับ ครับ
เออเพราะเขาเพราะว่าเออพอเขาพูดอย่างนั้นแหละเราก็ไม่ไปฝากแล้วเราเราเราก็ไม่ไปนำเสนอแล้ว
ครับ
เราก็เลยวิ่งเข้าไปหาตลาดใหญ่ดีกว่า
อืม ก็คือตลาดในเมือง
ทีนี้
อย่างงี้ใช่ไหมพี่
ถูก คือวันนั้นอะผมผมยกไป เจ๊เขาบอกว่าเอามาลองดูนะเขาก็หยิบไข่เราไปตอกปุ๊บบอกเขาบอกเอามาเลย มีเท่าไหร่เอามาเลย
ไอ้พี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อ ชื่อกรมครับอยู่ขอนรับบันดุงนะครับ
คุณพี่กรมอยู่ บ้านดุงเนาะ
พอดีวันนี้น้องเขาเอายีสต์มาส่งนะครับ นี่ผลเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า นี่ส่งเรียบร้อยครึ่งหนึ่งเนาะ อีกครึ่งหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นครับ
อ่า แบ่งเป็นสองที่นะครับ
อ่า
ลงสองที่
ไปพี่ ไปรีวิวหมูหน่อยนิดนึงเป็ดอ่า
แล้วก็เอามาให้เป็ดนะครับให้น้องเป็ดกินนู่น
เป็ดก่อนเป็ดก่อนนะ
น้องเป็ดกิน แล้วก็ที่ฟาร์มจะรกหน่อยนะครับ มีไก่บ้านนะครับ
อืม มีไก่บ้านด้วย
มีไก่บ้านตรงนู้นนะครับ
ครับ
เราจะเอามาให้ไก่มีให้เป็ด
ก็คือตรงนี้นี่พี่ทำคนเดียวทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ถูก <laughs> อ่าตรงนี้ก็จะเป็นสวนเล็ก
อ๋อ
ๆ นะครับ
อืม อันนี้จะเป็นปลูกไว้ให้พวกเป็ดไก่นี่พี่เนาะอ่า
อ่า ก็มีปลูกหญ้าปลูกอะไรนะครับ
อืม
อืม
พี่ไอ้นี่ไข่ไข่เป็ดนี่พี่เก็บทุกวันหรือว่ายังไงครับพี่
ใช่ครับทุกเช้าครับ
โอ้โอ้โห
อันนี้ข้อ
อันนี้ของพิเศษ
ใช่ครับ
นี่
อ่า
<laughs> เจอของดี
อันนี้จะคอก
<laughs> เจอของดี
คอกชั่วคราวนะครับ
อืม
อ่า
อ๋อ ผมก็กำลังจะถามอยู่พี่ เอ๊ะ เวลาฝนตกเวลาอะไรมันจะอยู่ยังไงเนี่ย
ก็ไม่เพราะว่าตอนนี้มันเป็นหน้าแล้งอยู่
อ๋อ ก็เลยอยู่ได้
อ่าก็ถ้าฝนฝนฝนมาก็ให้เขาเปียกไปก่อน
ครับ อืม
อ่า
อันนี้มันพี่มันกี่ตัวพี่ เป็ดเนี่ย
ร้อยฮะร้อยสี่ตัว
ร้อยสี่ตัว เฉลี่ยแล้วไข่วันหนึ่งกี่ฟอง
ก็เมื่อเช้าได้ได้ได้ร้อยฟอง ก็เหลืออีกสี่ตัวที่ยังไม่ไข่
อ๋อ โอ้ ไข่ ไข่เยอะขนาดนั้นนะพี่
ใช่ครับ อันนี้คือ
ขนาดร้อนๆอย่างเงี้ยนะมันเนี่ย
นี่คืออาหารอาหารปรุงเองนะ อ่า
อ๋อ
ก็คือเราเราผสมอาหารเอง แต่ว่าก็ยังต้องใช้อาหารสำเร็จรูปเขาเป็นหลัก
อืมครับครับ
แล้วก็เราก็เสริมเป็นกล้วยสับกาก
อืม ครับ
กากอ่าอะไรนะ กากน้ำตาล
อืม
อ่าแล้วก็มีหญ้านะครับนี่หญ้านี่
อ๋อ ครับ อืม
งอกไม่ทันแล้วหญ้าครับนี่หญ้าก็ปลูก
มันเป็นเพราะไอ้นี่เนาะ มันมีเล่นน้ำเล่นอะไรด้วยเนาะพี่เนาะ
ปลูก
มันก็เลย
อันนี้ผมสูบขึ้นมาให้เขาเล่น
อารมณ์ดี เออมันเกิด
ปกติมันแห้งแล้ว ปกติจะให้เขาลงบ่อนู้น
ครับ อืม
ลงบ่อที่เราเข้ามา
ครับ
ครับ
แล้วหมูล่ะพี่ หมูทางไหน
ไปไปดูหมูใช่ไหมเอาลงตรงนี้ก็ได้
อ่า หมูหมูครับ โอ้มีครบหมดเลย
หมูก็มันจะมีหมูกับกระต่าย
โอ้กระต่ายก็มีอีก
มีกระต่ายสองตัวเลี้ยงไว้ดูเล่น
โอ้ไอ้นี่มัน พื้นที่ของพี่หมดเลยใช่ไหมครับเป็นยังไงพี่
อ่าใช่ครับถึงเลยเลยเลยอันนี้ขึ้นไป
โอ้
เลยกอไผ่ขึ้นไป
เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลยด้วยไหมพี่หรือยังไงครับ
มีครับมีแล้วก็
โอ้มีปลาด้วย
ป่ายูคาขึ้นไปข้างบนนู่น
โอ้โหเยอะเนาะ
ครับไอ้ตรงที่เป็นกล้วยนี่ก็ใช่หมดแล้วก็ไปถึง
ครับ
ชิดหมู่บ้านน่ะ
แล้วอ้นเนี่ยมันกินกล้วยไหมพี่
กินครับชอบ
ต้นต้นต้นหมายถึงต้นกล้วยอะนะ
ต้นกล้วยไม่เคยให้เคยให้แต่กล้วยสุกอันอันนี้ไข่เค็มอันนี้ต้มแล้วกินได้เลยขอบคุณ
โอ้ โอ้ของฝากจากพี่เขาอีก
ค่
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับไข่เค็มใช่ไหมครับพี่
ะ
ไข่เค็มกินได้เลย
ทำเองเหรอครับหรือว่ายังไง
ทำเองใช่
ทำเองอีก
เราก็เอาไข่ที่เรา
เอามันง่าย
โอ้
ไอ้นี่แหละไปทำ
ก็คือพี่ทำอันนี้เป็นอาชีพเสริมหรือว่า
คือ
เป็นยังไงพี่
ตอนนี้ก็คือเป็นอาชีพหลักแล้วแหละเพราะว่าเราไม่มีอาชีพแล้ว
อ๋อ ครับ
เราตกงานแล้ว
อืม
ระวังตกเด้อ
พี่เป็นคนที่ไหนทางเหนือหรือว่ายังไงครับพี่
คนอ่าอุดรนี่แหละ
เหรอ
ใช่แต่มาอยู่กรุงเทพเป็นสามสิบปีแล้ว
โอ้ อ๋อ
อันนี้เพิ่งรื้อครับแล้วเราจะจับปลาออก
อ๋อ
ปลาช่อนลงวิ่งลง
ครับ แล้วก็จะปล่อยปลาใหม่
ครับจะทำลงปลาชุดใหม่
อืม มันต้องลือเนาะถ้าไม่ลือปลาไอ้
หรือจอบออก
กินเนื้อมันเยอะ
อันนี้ก็หมดไปหลายตังค์เหมือนกันในจ้าง
ครับ
ก็ตัวเองไม่ช่วยด้วย
โอ้แหนแดง
อันนี้มันไม่โตครับมันโตไม่ทันไม่ใช่ไม่โตมันโตไม่ทัน
อืม ครับ อันนี้เป็นไก่ไข่
อันนี้ไก่ไก่ชุดนี้สามปีแล้วตั้งแต่เล็กเริ่มเริ่มเลี้ยงแต่เขาก็ยังไข่อยู่นะ
ครับ อ๋อ
เขาก็ยังไข่อยู่ เออ
ไข่
เนี่ยยังหน้าแดงอยู่
อยู่บ้านผมก็เลี้ยงกี่ตัวสิบกว่าตัวเนี่ยมั้ง
เลี้ยงไว้กินได้
ครับ
เอออันนี้เขาแก่แล้ว
อืม
ได้วันแล้วไม่ถึง
แต่มันก็ยังดูอ้วนๆอยู่นะพี่เนาะ
ใช่อ้วนอ้วนมากอ้วนมาก
เออยังอ้วนๆอยู่ เฮ้ยกระต่ายขาว
กระต่ายน้อย
นี่ไงที่อยากหนูอยากเลี้ยงเนี่ย
นี่ก็อยากเลี้ยงอีก
เหรอ
ค่ะ
กระต่ายขาว
แต่ยังไม่มีเวลาเลย
ใส่กรงไว้อย่างนี้แหละเขากินกล้วย
อืม มันไม่มีลูกเหรอพี่
กินกล้วยเก่งๆนี่เขาทับแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้แหละน่าจะคลอด
เหรออ๋อครับ
ชอบกินกล้วย มา
อืมกระต่าย
ว้ายถุงมือใครเนี่ยใครเอาถุงมือป๊าป๊ามาไอเหยียบถอยไปลูกถอยไป
เออหมูคือสวยแท้
ออมสินถอยไป ออมสินถอยไปลูก
โอ้อันนี้ท้องโตเลยเนาะ
อันนี้น่าจะท้องแล้วครับใกล้คลอดแล้ว
ท้องครับพี่เนี่ยท้องมันอันนี้เนี่ยนมอันนั้นแล้วเนี่ย
ใช่ อันนี้ชื่อออมส
ครับเออสวยสวย
ิน อ่าชื่อน้องออมสินครับ
สวย
พี่ออมสินครับ
ชื่อออมสินอีก
อืม
อืม
อันนี้ชื่อมีสุขมีสุขเสียงดังมากเลยเวลาหิวน่ะ
ครับ
อันนี้
โอ้มันจะออกป่าเลือดเลือดเยอะหน่อยพี่เนาะป่าเลือดสูงหน่อย
ไอ อันอันเนี้ยลูกเขากินนมมันก็เลยผอม
อืม
น่ะจริงๆลูกมันต้องหย่ามันต้อง
ครับอันนี้ตัวผู้ใช่ไหมพี่
อ่านั่นตัวผู้
ครับ โอ้หมูป่าเขาเยอะอยู่นะ
เนี่ย มีหกตัว จริงๆมีเยอะกว่านี้
ครับ
อันนี้ขายไปบ้างแล้ว
อืม โอ้ยรุ่นนี้เขาพอดีซื้อเลยเนี่ยพี่ รุ่นนี้นะ
นี่แหละนี่แหละที่อยากขายน่ะ
รุ่นนี้มีกี่ตัวครับหนึ่งสอง
เหลือสี่
พวกนี้ก็ขายได้หมดแล้วนี่
เหรอ
ครับ เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์ให้พี่ เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์ให้
ไอไอชุดนั้นน่ะไอชุดเล็กน่ะ มันหายไปตัวหนึ่งน่าจะหายไปสองสามวันที่แล้วน่ะ
อ้าว
ไม่รู้หมาตัวไหนจัดการ น่าจะน่าจะเป็นไอตัวนี้
<chuckles> นี่ พวกนี้มันขายขายได้หมดแล้วนี่
ใช่ไหม
สี่ห้าโลแล้วพี่เนี่ยสี่โลกว่าแล้วเนี่ย
เออนั่นแหละ
ได้หมดแล้วครับ ได้หมดแล้ว ได้หมดทั้งตัวเลยทุกตัวเลยนะ
จัมโบ้
อืม
อันนี้ชื่อปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ยครับ ปุ้มปุ้ยหิวไหมลูกหิวน้ำไหมเดี๋ยวมาเล่นน้ำเนาะเดี๋ยวป๊าป๊าเอาน้ำมาให้เนาะ
อืม
เนาะ เนาะ
เออเลี้ยงมันร่มรื่นดีเนาะ
เก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังเลย
โอ้เยอะเหมือนกันพี่เยอะเหมือนกัน
นั่นน่ะ กำลังจะทับกันอีกแล้วนั่น
ครับ มันคลอดรอบหนึ่งเลยใช่ไหมพี่
อ่านั่นแหละลูกเขาตัวเล็กอ่ะ
อ๋อ สวยอยู่เนาะ
เล็กๆนั่นคือลูกเขา
ลูกสวย ลูกสวยครับ เออ ลูกสวยอยู่
นะ
อันนี้ก็เป็นครับ
ก็ยาวไปนู่นเมื่อกี้ที่เราเอาลงของไปลงตรงนู้นใช่ไหมนี่เดินเดินลัดไปนี่
โอ้โอ้โห กี่สิบไร่อะพี่
สิบแปด
สิบกว่าไร่เนาะ
สิบแปดไร่
ดักนกด้วย
เนี่ยแล้วก็สวนกล้วยแถวนู้นใช่หมดละ
อืม ครับโอ้โห
อันนี้คือทำคนเดียวตั้งแต่แรก
ครับ
ตั้งตั้งแต่สามปีที่แล้ว
ป่า
แต่แต่บ่อนี้ก็ยังเขามีอยู่นะแต่ผมมารื้อใหม่
แล้วพี่พี่เริ่มทำกี่ปีแล้วครับพี่
ปีที่สามปีที่สี่นี่แหละ
ปีที่สาม เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยเหนื่อย
ผลประกอบการครับ
เหนื่อย
อยู่ได้ไหมพี่ อยู่ได้อะเนาะ
ยังยังยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเพราะว่า
ยัง อ๋อ
เราเราตัดจับต้นชนปลายไม่ถูกเพราะว่าเรามาเริ่มต้นจากศูนย์ทุกอย่างเลย
ครับ ครับ
เออไอ้พวกนี้เพราะเราเลี้ยงเพราะเราเรารัก
อืมเลี้ยงสวยงามนะพี่เนาะ
เราอยากเลี้ยงเออ ไก่นี่เลี้ยงไว้กินหลังๆมีคนมาขอซื้อเราก็เลยเราก็เลยต้องเพิ่มคอกนู้นไง
อ๋อ
เออ
ไข่ไก่ก็ขาย
ขาย
อ๋อ
ไข่ไข่ไข่เป็ดมี เอ้ยไข่ไก่แต่ไข่เป็ดอาจจะเยอะกว่า
ครับ
ไปแจ้งไป
เป็ดกับไก่นี่อะไรมันเลี้ยงง่ายพี่อ่ะถ้าพี่เลี้ยง
ถ้าถ้าถามความรู้สึกผมตอนนี้นะ
อ่าอ่าใช่ใช่ครับใช่
ผมผมว่าเป็ดอ่ะมันไม่จุกจิก
นอเป็ดง่ายกว่า
ใช่ครับเพราะว่าเขาจะแข็งแรงเขาไม่ค่อยป่วย
ครับ
อ่านี่ ไก่นะสมมติว่าเราเห็นตัวหนึ่ง หงอยไง
ครับ
อีกสองสามวันเตรียมตัวเลย
อืม
ไม่รอด
ครับ
ถ้าให้ยาไม่ทันอ่ะบางทีถึงให้ยาก็ก็ตาย
ครับ อืม
อันนี้เป็นบ่อแหนแดง
ครับ
กับผำแต่ว่ามันน่ามัน
เออนี่ผมอยากเจออยู่ผำมันเป็นยังไง
มันร้อน
ผมกินชอบกินแต่ไม่เคยเจอสักที
นี่ไงนี่ไงมันตายเพราะว่าแดดมันร้อน เดี๋ยวผมต้องเลี้ยงเอามาเลี้ยงใหม่นั่นไงผำเห็นไหม
โอ้อันนี้ผำ
นี่ผำ
ไหนพี่ผำ
เนี่ยผมเลี้ยงรวมกับแหนแดงครับ
โอ้
เป็นอย่างเงี้ย เห็นไหม
โอ้อันนี้เนาะแล้วให้อะไรมันกินพี่ผำ
เขาเลี้ยงเหมือนเหมือนแหนแดงเลยก็เป็นปุ๋ยขี้วัวนี่แหละ
อ๋อ อ๋อเป็นอย่างนี้เนาะ
แต่ที่เขาเลี้ยงเลี้ยงจริงๆน่ะเขาจะใช้ปุ๋ยสูตรสิบหกสิบหกสิบหก
ครับ อ๋อต้องมีปุ๋ยใส่อีก
ใช่ครับต้องให้ปุ๋ยมันเอาไปเลี้ยงไหม
โอ้ยไม่อะพี่ มันไม่มีที่เลี้ยงครับ
เลี้ยงใส่กะละมังก็ได้เนี่ยกะละมังอยู่นี่
มันไม่มีที่เลี้ยงครับ
อันนี้ปลาสลิดผมจับขึ้นมาผมรอปล่อย
อ๋อ ครับ
ปลาสลิด
ครับ
มีแต่ตัวใหญ่ๆ เออคราวหน้ามาเดี๋ยวมันสุกเดี๋ยวไอ้นี่ให้กระท้อนมาเยอะ
ครับ คคราวหน้าก่อนพี่คราวหน้าคราวหน้าเดี๋ยวผมมา
มีสามต้นดกมาก
ว้า
มีสามต้นดกมาก
ผมเพิ่งปลูก
โอ้ยดกมากเลย
ปุยฝ้ายอร่อยนะ
ค่ะ
ปุยฝ้ายอร่อยมาก
อืมครับ
ตอนนี้ตลาดหลักอ่ะคือคือผมไม่ได้มองตลาดในในในหมู่บ้านเราแล้วตอนแรกผมก็กะอยากขายในหมู่บ้านเราละ
ครับ
พอดีเราไปเสนออย่างอย่างตามร้านค้าเนี่ยเราไปเสนออย่างอย่างร้านนั้นของของชำในหมู่บ้านอ่ะเขาบอกว่าเขาขายไม่ได้
อ๋อ ครับ อ๋อ
เราเราเราก็ไปเปลี่ยนทัศนวิสัยเขาไม่ได้เนาะ
ครับ ๆ
เออเพราะเขาเพราะว่าเออพอเขาพูดอย่างนั้นแหละเราก็ไม่ไปฝากแล้วเราเราเราก็ไม่ไปนำเสนอแล้วเราก็เลยวิ่งเข้าไปหาตลาดใหญ่ดีกว่า
ครับ อืม ก็คือตลาดในเมือง
ทีนี้
อย่างงี้ใช่ไหมพี่
ถูก คือวันนั้นอะผมผมยกไปเจ๊เขาบอกว่าเอามาลองดูนะเขาก็หยิบไข่เราไปตอกปุ๊บบอกเขาบอกเอามาเลยมีเท่าไหร่เอามาเลย
อ๋อ
เพราะว่าเขารู้เขาดูออกว่าไข่เรามันสดอ่าเพราะว่าเขารู้เลยแล้วทีนี้เขาบอกว่าเขาก็จะไม่สั่งไข่ที่อื่นเพราะว่าอย่างอย่างเป็ดไล่ทุ่งจากแถวแถวภาคกลางภาคอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ อืม กว่าจะมาถึงงี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับแล้วทีนี้เป็ดไล่ทุ่งบางทีมันไข่ในน้ำใช่ไหม
เนาะ ครับ
อ่าไม่รู้ว่ามันกี่วันแล้วเงี้ยเขาบอกว่าของเราอ่ะอย่างน้อยๆของเรามันเก็บได้นานกว่า
อืม ใช่ ใช่ครับใช่
อ่า ทีนี้ก็สรุปแล้วว่าผมก็ไม่ได้ห่วงแล้ว
ๆ ครับ
คือไข่ผมจะเยอะขนาดไหน
อื
ผมก็เอาไปคือเราเราได้ราคาถูกกว่าจริง
ม ครับ
โอเคอ่ามันอาจจะแตกต่างกันประมาณยี่สิบบาทถูกไหมเราไปส่งเขาร้อยยี่สิบเขาก็บอกเรานะว่าเขาขายร้อยสี่สิบเขาก็แปะป้ายร้อยสี่สิบเออมันก็จริงก็ถึงว่าไข่แผงหนึ่งกำไรยี่สิบบาท
ครับ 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 ครับ
ถือว่าน้อยนะ
น้อยพี่
แต่ว่าคนเลี้ยงน่ะก็ยิงได้น้อยกว่าบางทีมินมินเลยนะแบบว่า
ครับใช่ ครับอืมครับ
เออจริงๆแต่ว่าถามว่ายิ่งยิ่งอย่างอย่างเรามีอาหารลดต้นทุนใช่ไหม
ครับ
เออเราเราทำได้เราเราทำสูตรอาหารของเราเองได้ผมผมมีหญ้าเนเปียอ่าผมมีต้นกล้วยที่ที่แบบว่าวัตถุดิบที่เราใช้ไม่หมดเลยอ่ะ
อืมครับ ครับ ครับ
อ่าเพราะว่าเราปลูกไว้เยอะอ่าอันเนี้ยทีนี้ถ้าเราลดต้นทุนได้เยอะใช่ไหมล่ะ
อืม ครับ
อ่ากำไร
มันค่อยมีกำไรเนาะ
อ่า
ครับ
ลดต้นทุนนั่นคือกำไรถูกไหม
ครับ
อ่านั่นแหละแต่ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าอ่าไอผลผลิตของเราน่ะ
ครับ
มันมันมาตรฐานหรือเปล่ามันได้คุณภาพไหม
อืมอา ครับ อืม
ที่ที่ที่บอกว่าคนบ้านเราไม่ค่อยกิน
ครับ อืม
ไม่ค่อยกินไข่เป็ดอ่ะรู้เพราะว่าเขาบอกว่ามันคาว
ครับ ใช่ ๆพี่
แต่ทีเนี้ยผมว่ามันขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูกับอาหารนะ
อืม
การการอาหารเพราะว่าส่วนใหญ่อะเป็ดเขาจะให้อาหารสำเร็จรูปใช่ไหม
ครับ อ๋อ ก็เลยคาว อย่างงี้เนาะ
อ่าที่ถ้าอย่างเงี้ยเขาได้ออกกำลังกาย
ครับ
อ่าเขาได้เล่นเขาได้อะไรเงี้ย
อืม
เออแล้วก็อาหารที่เราให้มันเป็นอาหารธรรมชาติอะไรพวกเนี้ยผมว่ามันจะมีส่วนแล้วไข่ไข่ของเราที่ต่อออกมาเนี่ย
อืม ครับ มันมันไม่หนีไม่อะไร
มัน
ไม่ไปไหนเหรอพี่ เอาไว้ไว้เงี้ย
ไม่ครับ
ปล่อยไว้เงี้ย
ไม่ครับเขาก็จะอยู่
อ๋ออ๋อ
คือเป็ดนะข้อระวังมีอยู่อย่างเดียวคืออย่าให้เขาตกใจ
อ๋อ
กับหมา
ครับ
แค่นั้นเองหมาจะไล่